สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในยามบ่ายของมื้อวันเสาร์ที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับนะคะอิทธิพลที่มีต่อสภาพอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะร่องมรสุมนะคะที่พาดผ่าน บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮานะคะได้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนใต้ค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทยของประเทศไทยเฮามีกำลังปานกลางค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะสิเฮ็ดให้ภาคอีสานล่างของเฮามีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะ สำหรับสรุปลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ประกอบกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วสิบถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดนะคะในบ่ายของมื้อนี้จะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเป็นคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ สิบถึงสิบสาม กันยายนภาคอีสานล่างของเฮานะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ประกอบกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะลมนะคะเป็นทิศแปรปรวนนะคะมีความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดนะคะคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนตกสะสมในช่วงนี้ไว้ด้วยสำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน